จริงๆตัวเนี้ยมันเกินแล้วนะเพราะมันมันปงยอดอ่อนมาหายแล้ว
อืม
ถ้าได้ขนาดนี้ก็กำลังจะดีเลย เวลาเสียบต้องเสียบจ้ำเบื้องซ้ายหรือเบื้องขวาเท่านั้น
ว่าเอาไว้เอาไว้กลางบ่ได้ว่ะ
เพราะมันจะ ไว้กลางไม่ได้เพราะเพราะเนื้อเหยื่อมันจะ มันจะต่อกันก็คือเบื้องซ้ายกับเบื้องขวาเท่านั้น
สำบายดีสวัสดีเนาะวันที่ยี่สิบห้าเดือนหนึ่ง วันนี้เราจะมา ตอนกิ่ง ต้นพ่อแม่พันธุ์กันทุกคน เนาะทุเรียน อ่ามาเบิ่งมีวิธีจังไดแมตแปดสิบแล้วต้นนี้ ปลูกได้หกเดือนละ นี่สมบูรณ์ สวนเฮาเนาะได้ปลูกมานี่ก็หกเดือนแล้วใส่ระบบสปริงเกอร์เนาะ ส่วนความยาวนี้สวนนี้ก็ห้าเมตรคูณห้าเมตรเนาะทุกคนเป็นสวนต้นพ่อแม่พันธุ์นั่นเองเนาะระบบท่อ เนาะเดิน ทั่วสวน นี่
มาเอายอดพัน
วิธีการ เราจะมาเอายอดพันธุ์นี่คือต้นทุเรียนแท้ ที่ผ่านการตอนมาแล้วเนาะ
ต้องหาที่มันกำลังปงยอดแบบนี้
อู้ หากิ่งที่มันขึ้นมาแล้วมันกำลังรัดยอดรัดใบปงยอดเนาะ
หนึ่งตาสองตาที่เราจะได้
แบบนี้เลย เราสามารถ เอาได้สองสองสองกิ่ง ตัดไปเลย ชึบ อ่าคือบ่ตัดไปสองกิ่งเลยเนาะ
ใช้อันเดียวให้ทดลองก่อน
ทดลองเนาะ เอ
ทีนี้ลักษณะต้นมันขึ้นมานะมันจะมีข้อข้อรอยต่อมัน
ขอหอยต่อมันมันเกิดจากอย่างขอหอยต่อ
มันบอก ข้อรอยต่อจากการรัดใบมันเด็ก
โอ
จากการแตก้ยอดรัดใบ ถ้าเราอยากได้ต้นแท้มาใส่เนี่ย เราต้องเอาไว้ช่วงนี้กับช่วงนี้เท่านั้น
อืมสวงหอยต่อเนาะ
อืมช่วงรอยต่อกับช่วงนี้เท่านั้น ดังนั้นตัวนี้พอเราต่อเสร็จปุ๊บเราจะเอาตัวนี้ออก
โอ้ วิธีการต่อเนาะ เรามีอุปกรณ์มีดหรือคัตเตอร์
ทีนี้วิธี
แล้วก็ถุงยาง
เราต้องแต่งกิ่ง แขนงต้นเดิมออกก่อนเพื่อให้มันโล่ง
แต่งต้นเดิมออกเนาะให้มันโล่ง
เราจะเริ่มทำการเสียบก็คือเสียบข้างมีมีข้อบนนี่กับข้อนี่ สองข้อ
อืม
แต่จะเราจะทดลองเราก็ทดลองก่อนข้อนี้ก่อน
อืม
ข้อนี้ที่เสียบขึ้นมาทีนี้พอเราเวลาเราพันปุ๊บยอดมันจะมาโดนตัวนี้
ว่า
กิ่งนี่หรือถ้าเกิดเราเสียบตัวนี้เวลาเราพันให้มันอยู่ช่วงนี้เราก็ต้องตัดช่วงนี้ออก เพื่อจะพัน
อืม
อันนี้เราก็ตัดปาดเฉือนลงมาซึบเอาเปลือกข้าง
ให้จำมันอันนั้นเนาะ
ลอกเปลือกข้างประจำเราตัดตรงนี้ออกหน่อยนึง
ตัดออกหน่อยหนึง
เราแต่งตรงนี้นิดนึงเรียบร้อยส่วนกิ่งนี้เราใช้คัตเตอร์นะใช้คัตเตอร์ จริงๆตัวนี้มันเกินแล้วนะเพราะมันมันปงหยอดอ่อนมาหายแล้ว
อืม
ถ้าได้ขนาดนี้ก็กำลังจะดีเลย
โอเค
มันจะเกินแต่ว่ามันเราก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะเราต้องการให้มันออกมาแล้วเราต้องการแค่ยอดเดียว
อืมเฮ็ดให้มันแหลมๆเด้อแปะๆเนาะ
อันนี้ จะแหลมแปะๆแล้วก็ตัดเส้นตรงนี้ข้างหนึ่ง
อืม
แต่งตรงนี้ให้มันซื่อหน่อยนึงโอเคถ้าอันนี้มันยาวเราก็ตัดให้มันสั้นนิดนึงซึบ
อืม
ทำการหันด้านนี้เสียบเวลาเสียบต้องเสียบจ้ำเบื้องซ้ายหรือเบื้องขวาเท่านั้น
ไม่ทาง ว่าเอาไว้เอาไว้กลางบ่ได้ว่ะ
เพราะมันจะ ไว้กลางไม่ได้เพราะเพราะเนื้อเหยื่อมันจะมันจะต่อกันก็คือเบื้องซ้ายกับเบื้องขวาเท่านั้น
เฟือกมันเนาะเปลือกมัน
แม่น แม่น
เปลือกเนื้อเยื่อมัน
แม่นทีนี้พอเราจ้ำเสร็จปุ๊บถ้าเราเขี่ยนในตัวเนี้ยมันหยอดมันจะสูงหนึ่งสองสามเราจะใช้อยู่ประมาณสี่ข้อ
โอ้ สี่ข้อแสดงว่า
ถ้าตัวนี้มันเกินปุ๊บเราก็ตัดออกซึบ
อ่า ตัดยอดเอาสี่คอเนาะ ตัดยอดเอาสี่คอเท่านั้น
เอาประมาณสี่ข้อ ให้มันโป่งขึ้นมานี่เราเสียบไว้ข้างหนึ่งอ่าอันนี้จริงๆ
มันโป่งขึ้นมา
ดี ไอ วาย เอานะเนี่ย
เนาะนี่คือใส่ถุงยางพลาสติกธรรมดา
ถุงยางพลาสติกธรรมดาเราก็เคี่ยน
พัน เบิ่งเนาะว่าสิพันสูงส่ำใด
แล้วก็ขึ้นเราจะพันปิดมิดหมดเลย
ว่าอืมจงจงยอดไว้ก็บ่ได้ว่ะ
จงยอดไว้บ่ได้เน่า
แสดงว่านี่คือสาเหตุที่เราตัดกิ่งที่เกะกะออกเนาะ
ใช่อันนี้คือการเสียบข้างกิ่งเพื่อเอิ้นเสียบข้าง
วิธีเสียบข้าง แล้วมันมีอีกจักวิธี
มีวิธีตอนเสียบข้างเสียบกลาง
อืมอันนี้คือหนึ่งในวิธีเนาะเสียบข้างนี่กำลังพัน พันนี้ให้มันหนาส่ำใด
พันให้มันมิดชิดไม่ให้มีอากาศเข้า
ให้บ่มีอากาศเข้าเนาะข้อดีของการใช้ถุงยางนี่คือ
มันจะไม่ให้ทำไม่ให้มีเชื้อโรคไม่ให้มีน้ำไม่มีเชื้อราเข้าไม่มีอากาศเข้า
อืม ระหว่างถุงยางกับเทปใส่ขาวอันใดอันใดดีกว่ากัน
ใช้ได้เหมือนกันเทปใสเทปพันกิ่งก็ดีเหมือนกัน
อืม
แต่นั้นเราก็ต้องซื้อแต่ถุงยางนี่เราก็ไม่ต้องซื้อเลย
ยอดมันได้บัดนี้
ยอดมันก็หักก็ต้องหัก
บ่เป็นหยังเนาะ พันเข้าไปเลย มันใช้เวลาโดนส่ำใดกว่ามันจะติด
ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ จริงๆส่วนมากเขาจะใช้อยู่ประมาณสองอาทิตย์
อืม สองอาทิตย์เราจะแกะเบิ่ง
สองอาทิตย์เราต้อง เราต้องมาสังเกต ถ้ามันติดมันจะไม่มีราดำ
โอ้ ถ้าสองอาทิตย์เรามาสังเกตถ้ามันติดจะบ่มีเชื้อราสีดำ
มันจะ อ่ามันจะเป็นสีเขียวออกมาเลย
อืม
ไม่มีเชื้อราดำ
ถ้ากรณีมันมีเชื้อราดำเนี่ยมีวิธีแก้ไขแนวใด
เราก็เสียบเราก็เสียบข้างใหม่
อืม บ่เป็นหยังเนาะมันบ่ส่งผลกระทบ
ไม่ได้เป็นอย่าง จะส่งผลกระทบ
ต้น ต้นใหญ่ของเราก็บ่ตาย
นี่ นี่ มันมีเทคนิคอีกอันนึงคือคือหยอดทางเทิงบนน่ะ เราต้องการน้ำมาให้น้ำมันเข้ามา
อืม
เราจะใช้เทปสกอตขาวนะพัน
จุดนี้ควรระวังเลยเนาะ
พันปิด จุดนี้ควรระวัง
การตั้งสปริงเกอร์ควรระวังในจุดนี้ การวิธีตอนกิ่งนี่เราควรตอนในฤดูใดดีที่สุด
ตอนได้ทุกฤดูแต่ถ้าเป็นช่วงเย็นก็ดี
ช่วง ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนเด้
ช่วงฤดูฝนมันจะหน้าหมากเราต้องพัน
ให้มิดชิดกว่ากว่าเดิม
พันให้มันชิดกว่าเดิม
อืม พันแล้วก็ตัด พอดีท่วมคอ
ถ้าเราใช้ถุงพลาสติกตอนกิ่งมันจะสนิท สนิทกว่าถุงอันนี้
อืม มันเป็นแนวใดน้อพลาสติกตอนกิ่ง
ตอนกิ่ง เราก็ต้องสั่งมา
แล้วต้นหนึ่งเราตอนจัก จักง่า
ส่วนหลายเขาจะตอนกันประมาณสองหลัก
สองง่าเนาะ ตอน ต้นหนึ่งตอนสองกิ่ง แล้วกิ่งที่สองเนาะกำลังจะตามมา
กิ่งที่สองเราเอาอีกชั้นหนึ่งแต่ว่า
ให้มัน
เราไว้อีกเบื้องหนึ่ง
ให้มันก่ายคอไปเนาะ
นั่น
ไว้ ไว้คอทั้งเทิงแต่ให้มันก่ายคอ อ่า ลัด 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 ลัดยอด
นั่นแล้วก็
ขึ้นไป
แต่ถ้าพอมันติดแล้วเราจะเลือกถ้ามันติดทั้งสองอันเราก็เลือกว่าเราจะเอาต้นไหนไว้
อืม <coughs> โอเค เดี๋ยวข้าจะทดลองเนาะบัดนี้เนาะ
เอา
ข้าพเจ้าจะทดลอง ได้เนาะบาด
ได้หมดนี่เอาถ้าเราไม่เอาคอนี่เราก็เอาไว้คอล่างเลย โอเค
เอาไปเบื้องใดก็ได้เนาะ
ได้เบื้องไหนก็ได้ไม่สำคัญ ฝานเปลือก สูงขึ้นเลยก็ได้ โอเค แล้วก็หลอกเลยหลอกข้างๆออกมา เอาหัวแม่มือจำตัวนี้ไว้
ลอกข้างๆประมาณส่ำใด
พอละแค่นั้นแหละ
โอ้ลอกข้างๆหน่อยหนึ่ง
อย่างน้อยๆก็ประมาณสามเซนก็ตัดตัดตัวนี้ทิ่มหน่อยนึง
ตัดก่อนเนาะ
อืม
อาจจะตัด ครึ่งหนึ่ง
ลงอีกตัดลงอีกหน่อยนึงตัดลงมาประมาณสักสองเซนโอเคนั่นแหละ ตัดเฉียงลงเลย
นี่
เราใบมีดโกนนะกรีดลงมานิดนึงเพราะว่ามีดอันนั้นมีดใหญ่เรามันบางมันไม่คม
อีกเนาะ
โอเคอันนี้สองเซนลงมาอีกแล้วได้ละ ตัดยอดอันนี้ปาดยาวๆเหมือนกันประมาณสามเซน
ตัดยาวสามเซน ข้างหนึ่งเนาะ
อันนี้สั้นๆไม่ต้องยาว
เนาะ
อืม
ประมาณนี้ได้บ่
ได้เอาด้านนี้ยาวไหมนิดนึงด้านนี้ยาวไหมนิดนึง
โอ้
เติมมาหน่อยหนึ่ง
ด้านนี้คือด้านในมันบ่
อืม มันคือเนื้อมันเนื้อมันจะประกบติดกันหน่อยนั่น โอเคใช้ได้เอาเสียบ เสียบเอาตัวที่เราปาดยาวๆเนี่ยอยู่อยู่ติดต้น
ยาวๆ เข้าทางในเนาะ
ไว้ข้างใน
ให้มันติดเบื้องหนึ่ง
อ่าเบื้องซ้ายหรือเบื้องขวาเสมอเปลือกเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องหนึ่งก็ได้แล้วแต่เรา
จะเลือก ขอเบิ่งนี้ซะ
เอามา
เฮาเสียบแน่นส่ำใด
เสียบเลยเสียบไปสุด เสียบไปรอยแผลตัวนี้เรามิด ถ้าไม่มิดเราก็เอามีดโกนกรีดลงไปหน่อยหนึ่ง
ยังไม่มิด
เราต้องดึงยืดเลยนะยืดให้มัน พันกระหลุมมันนิดก่อน ทำกิ่งให้มันแปลกๆนะ กิ่งเรา ดี ไอ วาย เดี๋ยวนี้
แบบนี้เนาะ
อืมโอเคแล้วนะ นั่นแหละ
การตัดยอด
ตัดให้มันกลายคอนี่ไปนะ กายขึ้นเคยบอกกายขึ้นโอเคแบบนั้นแหละ
เนาะ กายข้อที่สี่
เสียบ
โอ้ เขาแห้ง
โอเคติดตรงติดเลย ตัวนี้เป็นเทคนิคในการพันเพื่อกันน้ำ ไม่ให้น้ำมันไหลจากลำต้นบนยอดลงมาหา พันลงมาสักหน่อยหนึ่ง ประมาณสักสองเซน
และจุดหนึ่งเนาะหลังจากที่คออันนี้เนาะคอกิ่งที่เราต่อมานี้ติดแล้ว ประมาณ สิบแปด วันเนาะหรือว่า สาม อาทิตย์ สอง อาทิตย์ มันติดแล้วเราจะ ตัดเราจะตัดกิ่งนี้หน่อยหนึ่งหรือว่าเราจะโน้มยอดนี้เนาะโน้มยอดนี้ลงไปหน่อยหนึ่ง เพื่อแต่ว่าเราจะบ่ทันตัดเนาะเพื่อให้มันสังเคราะห์แสงเพื่อให้ กิ่งที่เรามาต่อนี้เนาะ อ่ามีใบ สองยอดสามยอด มีหลายๆใบก่อนให้มันออกใบก่อนเนาะ อ่าหลังจากมันออกใบใหญ่แล้วเราจะตัดกิ่งตัวนี้เนาะ กิ่งลำต้นมันนี้ทิ่มเนาะเพื่อให้ยอดนี้มันสังเคราะห์แสงได้เต็มที่นั่นเองทุกคนเนาะให้มันเจริญเติบโตอ่าทุกคน นี่ก็คือวิธีการต่อกิ่งต้นหมากทุเรียน อ่าทุกคน อ่าฝีมือการต่อ <laughs> ถ้าเบิ่งเนาะติดตามตอนต่อไป